สวัสดีครับ ผมนายเจตน์สฤษฎิ์ ตั้งลิขิตชุมมวล วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องสนธิสัญญาเบาริ่งกับประเทศไทยนะครับ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วครับ สาเหตุที่ทำสนธิสัญญาเบาริ่งนะครับ ชาติตะวันตกมีพลังอำนาจเหนือกว่าสยามมากนัก ทั้งมีเจตจำนงแน่วแน่ในการเปิดการค้าเสรีสยาม จึงไม่มีทางเลือกอื่น เพราะอ่อนแอกว่าคงต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แต่เสียเปรียบก็ยังดีกว่าเสียเมือง มีสัญญาผูกมัดยังดีกว่าไม่มีข้อต่อรองใดเลย การเปิดประเทศก็ทำให้เศรษฐกิจขยายตัวและมีโอกาสเปิดรับวิทยาการใหม่ รัชกาลที่สี่ ทรงตัดสินพระทัยนำสยามสู่การเปลี่ยนแปลง พระองค์ประกาศพร้อมทำสนธิสัญญาใหม่กับอังกฤษ อังกฤษจึงนำเซอร์จอห์น เบลริง ผู้ผู้ว่าการเกาะฮ่องกงเข้ามาเจรจาและทำสนธิสัญญาเบลริงกับสยาม โดยลงนามในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ประทับตราและบังคับใช้ หก เมษายน สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นี่คือสนธิสัญญาสำคัญและส่งผลกระทบมากที่สุดในยุครัตนโกสินทร์ ทั้งเปลี่ยนประเทศไปสู่ยุคใหม่โดยสิ้นเชิง ผลกระทบสำคัญของการทำสนธิสัญญาเบลริงมีอยู่สี่ประการดังนี้ หนึ่ง หนึ่ง เปิดประตูให้ชาติอื่นทำสนธิสัญญาลักษณะเดียวกันกับประเทศไทย เช่น อเมริกา ฝรั่งเศส โปรตุเกส เท่ากับเท่ากับไทยถูกเอาเปรียบมากขึ้น สอง ปัญหาสิทธิสภาพนอกอาณาเขต สาม ระบบเจ้าภาษีนายอากร ถูกเปลี่ยนเป็นการค้าเสรี โครงสร้างการคลังเปลี่ยนไป สี่ การค้ากับต่างประเทศขยายตัวมาก เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจ จากพึ่งพาตัวเองไปเป็นผลิตสินค้าพื้นฐานบางอย่าง เพื่อส่งออก เช่น ข้าว ดีบุก ยางพารา สยามกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Global Supply Chain ของอังกฤษ การยกเลิกสนธิสัญญาเบลริง เนื่องจากการที่สนธิสัญญาเบลริงฉบับนี้ ทางสยามเสียเปรียบ จึงได้มีความพยายามเจรจาเพื่อยกเลิกสนเลิกสิทธิสนธิสัญญาดังกล่าวเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด โดยรัฐบาลสยามยอมยกหัวเมืองมลายู ไซบุรี กลันตัง ตรังกานู และปาลิส ตลอดจนเกาะใกล้เคียงกับให้ใกล้เคียงให้แก่อังกฤษ เป็นการแก้ปัญหาหัวเมืองมาลายูที่ห่างไกลและชอบมีปัญหาในการจัดระเบียบบ้านเมือง เพื่อยกเลิกสัญญาและเอาปัจจัยด้านอื่นมาสร้างประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมืองจะดีกว่า สรุปเลยนะครับ หลังสนธิสัญญาเบาว์ริงในรัชกาลที่สี่ สยามในเวลานั้นก็เร่งปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมและกฎหมายให้เป็นสากล หวังการปฏิรูประบบ กฎหมายและการศาลของประเทศไทย ให้เจริญทัดเทียมอารยประเทศ โดยมีสาเหตุสำคัญประการหนึ่ง ก็เพื่อนำไปสู่การยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ทวงคืนอธิปไตยและ อธิปไตยทางการศาลโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า พระทรงกรุณาโปรดเกล้า ให้ตั้งคณะกรรมการชำระกฎหมายขึ้น เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เพื่อปรับปรุงประมวลกฎหมายของไทย ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไทยได้จัดทำประมวลกฎหมายสำเร็จ และประกาศใช้อย่างสมบูรณ์ในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นับ ต่อไปอีก ห้า ปี คือราวปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ รัฐบาลไทยได้เจรจาขอความช่วยเหลือ ขอความร่วมมือในการยกเลิกสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ทำให้ไทยได้รับเอกราชจากศาลกลับคืนมา ขอจบ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็สวัสดีครับ